เปิดตำนานการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อไม่นานมานี้นักผจญภัยได้ค้นพบประตูมิติ โลกแห่งนี้เต็มไปด้วยเหล่าซัมมอนอาศัยอยู่มากมาย เหล่านักผจญภัยฝึกฝนที่จะควบคุมพวกมันถูกเรียกว่าซัมมอนเนอร์ ผจญภัยต่อสู้ไปกับเหล่าซัมมอนสุดแบ๊ว พัฒนาเหล่าซัมมอนเพิ่มความแข็งแกร่ง สวมใส่อุปกรณ์เพิ่มความสามารถ ต่อสู้แย่งชิงไอเทมจากเหล่าซัมมอนเนอร์ ตะลุยดันเจี้ยนและต่อสู้บอส ระเบิดพลังปลดปล่อยสกิลถ้าไม่ตาย ประลองแย่งชิงความเป็นหนึ่ง สะสมซัมมอนมากกว่า 300 ชนิด แล้วเจอกันบนระบบ Android BraveSummoner